เนี่ย
อ่ะเอาเมื่อกี้เลย
สมมติมี part อยู่อันนี้ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
แต่จะไปประกอบในนู้นใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ครับผม
ก็มาเลือกในพี่ insert component แล้วก็ดึง part มันเข้ามาวางเลย
ปั๊บ
นี่ไง
เนี่ย
ทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้ามาวางแล้วเนี่ยงานมันก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรครับ degree of freedom มันยังไม่ถูกกระจัดออกไป
กำหนดวิ่งไปไหนก็ได้
มันจะมีทั้งหมด6แกนตอนนี้มันโดนเปิดไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนรอบตัวเอง3แกนเคลื่อนที่
ครับ
x y z ได้อีก3แกนก็จะประมาณนี้หมุนไปหมุนมาเละเทะได้ทีนี้สมมติว่าอยากเอาผิวเนี่ยพี่เป๊กเอามาแปะอยู่กับผิวใดผิวหนึ่งก็ได้ต้องทำยังไง
ครับ
ก็ใช้คำสั่งตัว mate ครับ
ครับ
แล้วก็เลือกผิว2ผิวพี่ตัวซอฟต์แวร์
ครับผม ผิวที่เราสนใจ
ถูกต้องครับ
ต้องซอฟต์แวร์ก็จะวิ่งมาให้
นะครับ นี่ไงแล้วถ้ามันอยู่แบบนี้ผมบอกเฮ้ยไม่ได้พี่ผมต้องคว่ำขึ้นมาข้างบนต้องทำยังไงครับ
กด flip ทิศทางเลยฮะแล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
นี่ไง
นะฮะก็สามารถ
ไม่
โวยวายด้วย
กด
เราจะทำให้ดู
flip alignment นะ
ใช่ใช่
เราจะทำให้ดูว่า
flip alignment ตรงนี้ได้
เรา SolidWorks ผมต้องบอกแบบนี้
ครับ
ผมแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่าอย่า undo
อ่าฮะ
SolidWorks ไม่ใช่ว่าพอเอามาวางปั๊บเอามันผิดทางว่ะ
undo อย่างเดียวเลยกู
undo ปุ๊บคำสั่งมันจะหายเราต้องมานั่งใส่มันใหม่
ครับ ไทยใหม่
นะครับเราให้ใช้คำ edit อย่างเดียว
edit ได้จริงเรามีคำสั่ง edit ไว้ให้แล้วนะครับ
นะครับใช้ edit เอานะครับก็
ใช่
flip อย่างที่พี่กี้พี่ไปกด
ครับ
นะครับง่ายๆเอง
ใช่
แล้วอยากจะให้ mate เนี่ยมันมีหลายชนิด
ให้มันแปะกันเอาตรงนี้ไปแปะตรงนู้นหน่อยโชว์
concentric ก็มีนะครับ
เนี่ยตรงนั้นแปะอันนั้น
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ปุ๊บ เรียบยัง
นี่ไงอันนี้จะเป็น
ไอเสมอด้วย
concentric เนี่ยครับถูกมันก็จะถูกขจัดตัว degree of freedom ออกไปมันก็จะโดนล็อกแล้วทีนี้
ชึบโอ้โห โคตรเท่ อะ ครับตอนนี้โดนล็อกยัง
ล็อกไหม
ล็อกไหม
ล็อกไงนี่ไงเอาไปอีกดอกนึง
โอ้อยากเรียก
ถ้าล็อกเออะ
พี่เลยละ
ถ้าล็อกเอทำไมไม่เล่นเหรอไม่
เอาไปเล่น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  โอเค
เดี๋ยวเจ็บตัว
เดี๋ยวเจ็บตัว
นะครับการ mate มีหลายแบบเป็น concentric เป็นร่วมศูนย์ก็มีนะครับแล้วก็มีอะไร
ครับครับ
coincident
ครับ
หลายๆ EP เราก็เล่น mate เฟียง
พา
mate เกียร์ mate
mate เฟือง
เม็ดเฟียงคืออะไรวะ
เฟียงอ่ะเฟียง
parallel
อ๋อคล้ายๆเฟือง
นี่อก เฟียงนี่อกอ่ะ
parallel ก็มี
อ๋อ ครับ
เยอะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็น
ใช่
distance ระยะความยาวเท่าไหร่บอกได้อีกเหมือนกัน
ทีนี้นี่เป็นวิเคราะห์ basic เลยนะ
basic
ใช่
จริงๆหาเรียนรู้ได้จาก
นะครับ
tutorial ของ
เดี๋ยว
ได้ที่ deti deti.co.th
สนใจมาเรียนได้
ได้ค่าอะไรมาเนี่ย
หาไม่ได้เลย
โอเค
ก็ลองมาสอบถามดูก่อนก็ได้ครับแล้วลองไปหัดเล่นดูจริงๆเปิด
ครับ
tutorial ก็ได้ครับ tutorial เป็นมันก็จะมีให้เราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ แล้ววิดีโอมีเยอะมากจริงผมแนะนำว่าจริงๆให้เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เขียน part นะครับแล้วก็เรียน tutorial ทำไป S drawing ไป
เดี๋ยว
assembly
ให้ทีมงานเอามาแปะไว้ให้นะครับ
ได้ครับ